สบายดีพี่น้องสบายดีสบายที่บรรยากาศงามแรงเนาะหกโมงเย็นเนาะมือนีทองฟ้าอยากมืดคืมในน่อยนึงขั้นพาบอกมืดคืมนี่อาแสงตะเวนจะสาดส่องลงมาสวางามเนาะกำลังมืดมืดมืด,ม,ดมืดเข้าเนาะขั้นเมกโบบังนี่ตาเบนสาดลงมาในงามงามพี่น้องตัวมุมมุมเป็นตัวดินมุมมุมแมนยูยู เป็นดินพ้นขึ้นกลางน้ําเป็นหมู่บ้านหนึงนะ่งเนาะเขเอินมาบ้านโดนโดนเนาะน้อยท่ายไปนี่แม่นท่ายก้องไปนี่เนาะสัสดก้องไปนี่แม่นตั้งแต่เข้มของบ้านน้อยทีเคย,ยู่บ้านนาเมืองเนาะบ้านนาเมืองบ้านนาเมืองเนาะบ้านนาเมืองเนาะอันนี้แม่งกันครพนมเนาะคนพนมเป็นมู่บ้านหนึง่งตัวม,มุมม,ม,มมุมเป็นดอนอยู่กลางน้ําทางเหนือสุดพี่น้องเนาะงามบองามบบ มันอยากมืดมืดเพราะว่าอันนี้ท่าบ้านน้อยทีเคเนาะบ้านเข้มของบ้านเข้มของมันอยากมืดเพราะว่าฝนตกเนาะอันนี้เม่นนครพนมนครพนมเนาะนครพนมนครพนมเนาะบ้านน้อยทีเคอยู่ตรงกันข้ามกับนครพนมอันนี้สายแม่น้ําำขงเด้อพี่น้องสายแม่น้ำคงสายแม่น้ำขงเนาะ อันนี้จังหวัดนครพนมตัวนี้อาแม่นสาลากลางเนาะสาลากลางจังหวัดนครพนมเนาะและกับมีโบสถ์มีโบสถ์อยู่สบูถบนนี้โบสถ์เนาะโบสถ์โบสถ์โบสถ์เนาะอันนี้กันเหนือโบสถ์ขึ้นมาเนาะทีมีเป็นอ่างน้ําประ่าเนาะอยู่ม้งอ่างน้ําประ่าของจังหวัดนครพนมอันนี้ไทยจากริมโขง ริมโขงท่าน้ำเนาะท่าน้ำของบ้านน้อยตีเคบ้านน้อยตีเคเม่นเป็นบ้านสาวประมงเนาะสาวประมงและสาวเกษตรกรรมเนาะเกษตรเกษตรสาวกเษาวกเษตรเนาะทำหัวทำสวนปลูกพักหาป่าเนาะทำนาเนาะเกษตรกรรมปลูกผังเลี้ยงสัตว์เนาะยามว่างว่างอนก็นลงมาหาปลากันเนาะเฮือ เืาไหลมองหาป่าตามริมน้ำโขงนี่เจ็ดแปดสิบลำพี่น้องในหมู่บ้านเนี่ยเกือบฮหดร้อยลำอันนั้นเป็นพังของแม่น้ำของพังนั้นนอนแม่น้ำโขงพังนั้นเป็นจังหวัดนครพนมจังหวัดนครพนมเนาะจังหวัดนครพนมนะยุดไตม้มุมมุมยูดไต้มุม,มตมัวนี้แม่นด้านเนาะแม่นด้านนครพนมด้านนครพนมเนาะ ยับขึ้นมานี่ยับขึ้นมานี่ก็เมนสาลากางเนาะสาลากางนะครพนมแล้วก็กลายขึ้นมานี่เมนโบดเนาะแถวนี้เมนโบดโบดนะครพนมอยู่นครพนมเิ่นตือศาสนาคิดนอะอันนี้ท่าริมโขงข,งของที่น้อยที่เคอยู่เนาะยืนอยูไทยภาพให้เบิ่งนี่เนาะท่าพาพให้เบิ่งนี่เนาะพี่น้องเอ๋ยอันนี้ นี่แมนบ้านดอนโดนเนาะอีกมู่บ้านหนึ่งเนาะห้างจากบ้านน้อยทีเคไปกระโบไก่เนมก็เห็นเอินใส่กันก็ได้ยินพี่น้องเอินใส่กันก็ได้ยินเนาะเอินไส่กันก็ได้ยินเนาะเป็นบ้านใหญ่เนาะดอนกลางน้ํานี่เนาะดอนกลางน้ําเป็นมู่บ้านหนึ่งบ้านใหญ่พี่น้องบ้านใหญ่มีไฟฟ้ามีไฟฟ้ามีไฟฟ้าคักแน่เนาะเป็นบ้านดอนกลางน้ํา งามบบงามบอถ้าฝนบาตกนี่จะงามหน่อยจะงามทิวทัศนธรรมศาสตร์ริมโขงยามแรงยามแรงพี่น้องทิวทัศนธรรมศาสตร์อนนั้นมุมพักเบื้องนั้นก็เป็นแม่น้ําโขงเง่หนึ่งเนาะคากม้าทางนี้ก็แเ่นแม่น้ําโขงอีแง่หนึ่งตัวนั้นก็เป็นเง่หนึ่งนาะแม่น้ําโขงเนาะแม่น้ําโขงยามแรงยามแรงยามแรงงามบบพี่น้องงามบบงามบอ งามบอ่งบองามบ่อยากเงียบเงียบตอนแรงเนาะตอนแรงอยากเงียบเงียบเพราะว่าแรงมาแล้วโบได้หาป่านาะตอนแรงมาโบได้หาป่าเพื่อนโบให้ลงไหลมองในตอนแรงเนาะฮกมงแรงในเม่นให้พี่น้องซาประมงบ้านนาเมืองในเม่นขึ้นเนาะขึ้นจากพังขึ้นจากพังเลยโบให้มีการหาปลาเนาะมันอาจจะเม่นกันดูเลข,ของอ่า พี่พี่น้องน้องมันจะยากนเนาะรือว่าคําแล้วเนาะหกโมงแล้วเพุ่นก็ให้ขึ้นจากเคมโขงเลยเนาะเอาเรือไว้แต่เฮือจอจดไว้เนาะเฮือหาป่านประมาณแปดสิบกโลลมำพุ่เลยเนาะเกื่อมหดร้อยพี่น้องหลายนะบ่ไม่มีเท่านี้อยู่ด้านเหนือพุ่งก็มีอยู่ด้านเหนือด้านเหนือก็มีหลายอยู่มุมมุมมุมุเนาะแล้วก็อยู่มุมใต้พุ่งก็มีอีกเนาะมุมใต้มุมใต้ก็มีงาม,งามบองามบอพี่น้อง อันนี้มีเมฆบางแสงตะเวนเนาะขั้นวาม่มีเมฆบางแสงตะเวนเนี่เมื่อนี้มีฝนตกเนาะฝนเศร้าเลยนน้อยทีเคจังได้ยางมาลงมาหัดกายลงมาหัดกายแล้วก็ย่างลงมาลินลงมาลินทั้งแขมของแขมแม่น้ำโขงเนาะบ้านน้อยทีเคกลุกันข้ามกันกันกบนะครพนมนะครพนมพี่น้องพี่น้องพี่น้องยามเพิ่นไหลมองได้ป่าเนี่โอ้ยตัวบักงหญ่บักง่ญ่สี่โลหโลโหกโลเนาะ ยามไรป่าเม่นลายบบได้เอาไปขายตลาดเดอ้อสาวประมงบ้านนอยดีกขายอยู่หน้าบ้านคงไัยของมันเลยเนาะเพื่อนหักมาซื้อเองเนาะลูกค้ามาซื้อเองถึงตีนกันในบ้านเลยพี่น้องอุดมสมบูรณ์เนาะข้าวขาวสาวงามเนาะบ้านําเมืองข้าวขาวสาวงะเนาะปูปลาหน้าน้ำาบได้อึดได้ยากในน้ำมีป่าในหน้ามีขาวว่าสันเนาะ มาเดอ้อมาเดอ้อผ่ยอยากมาบึงมาเที่ยวมาชมบ้านนามเมืองมาเลยเนาะเดี๋ยวนี้โบมีหาดเนาะเพราะว่าน้ําน้ําขึ้นน้ําขึ้นโบมีหาดเนาะโบมีหาดเพราะว่ายามนี้น้ําขึ้นเนะะาะแหล่ยามแล้งยามแล้งเนาะประมาณเดือนสามเดือนสี่น้ำโของอยู่ม่องนี้จะเป็นหาดทรายก้วงออกไปเนาะก้วงเป็นหาดทรายเนาะหาดทรายเนาะ พี่น้องเพิ่นจะมาเที่ยวพี่น้องสาวเมืองตะเคีเพิ่นจะลงผาลูกผลาลงมาลินน้ําอยู่ในมุมนี้อยู่ในมุมนี้ปินหาดทรายที่สวยงามพี่น้องแต่เดี๋ยวนี้น้ําขึ้นน้ําหลายแล้วโบเห็นหาดเนาะโบเห็นหาดเข้ามาแล้วก็ะอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์กดติดตามซองน้อยทีเคนในเด้อขอฝากสองน้อยทีเคนในเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดเร่บเิยกด subscribe กดติดตามให้หน้อยทีเคนในเด้อบายบาย